เห็นตัวจีนายโมครับก็คือตัวแมลงคล้ายจิ้งหรีดครับ กำลังขุดคุ้ยดินอยู่ครับดีดกระเด็นข้ามแม่น้ำโขงไปตกไกลถึงเมืองเวียงจันทร์ครับ ปัจจุบันนี้ครับยังเห็นกลายเป็นกองหินจำนวนมาก กองอยู่ในปัจจุบันครับบริเวณที่เป็นค่ายทหารลาวเรียกว่า ค่ายจีนายโม เพราะมีหินซึ่งกลายมาจากที่ขุยดินครับที่ตัวจิ้งหรีดยักษ์ขุดกระเด็นมาตกไว้เมื่อครั้งกระโน้นครับ ท้าวคัชนามครับจึงให้ชายทั้งสองไปจับจิ้งหรีดยักษ์มาทำอาหารครับ แต่ชายสองทั้งสองครับมีกำลังสู้จิ้งหรีดยักษ์ไม่ได้ครับ ถูกดีดกระเด็นไปไกลเลยครับท้าวคัชนามจึงลงไปในรู จับได้ขาข้างหนึ่งครับตัวจิ้งหรีดยักษ์พยายามดีดจนขาหลุดออกมาข้างหนึ่งครับ เมื่อท้าวคัชนามได้ขาจิ้งหรีดครับ จึงเดินหาเพื่อนทั้งสองก็เห็นนอนสลบอยู่ไม่ไกลนัก ท้าวคัชนามเอาน้ำในลูกเต้า ลดลงที่ร่างชายทั้งสองก็ฟื้นคืนขึ้นมาครับ ท้าวคัชนามจึงให้ไปขอไฟที่กระท่อมที่อยู่ไม่ไกลนัก เมื่อชายไม้ร้อยกอไปถึงกระท่อมก็พบยักษ์ครับ เจ้าของกระท่อมถูกยักษ์จับหักขาขังไว้ในสุ่มเหล็กครับ ครั้นให้ชายร้อยเล่มเกวียนไปตามก็ถูกยักษ์จับหักแขนเช่นเดียวกันครับ ท้าวคัชนามคอยอยู่นานมากครับ จึงติดตามไปดูเห็นเพื่อน กำลังถูกขังอยู่ในสุ่มเหล็กครับ รู้ว่ายักษ์ตนนี้มีฤทธิ์มาก จึงใช้ดาบศรีคันชัยครับสู้กับยักษ์ตนนั้น ยักษ์สู้ไม่ได้จึงร้องขอชีวิตไว้ยักษ์จึงให้ไม้เท้าวิเศษ กกชี้ตายปลายชี้เป็นครับ คือหากใช้ด้านรากชี้คนนั้นจะตายครับเมื่อใช้ด้านปลายเมืองนี้ และก็ได้รับชัยชนะครับ และก็ได้ไว้ชีวิตเจ้าเมืองนี้ด้วยส่วนท้าวตักศิลา นั้นเป็นคนเจ้าเล่ห์ครับ หลอกตั้งให้ท้าวคัทนามเป็นครูอาจารย์ครับเพื่อช่วยสอนศิลปศาสตร์ให้ แล้วก็หลอกเอาไม้เท้าแล้วชี้ให้ท้าวคันธนาม กลายเป็นแท่งหินอยู่ณเมืองตักศิลานั่นเองครับ ฝ่ายเมืองจำปากนครครับบัดนี้พระโอรสของท้าวคันธนามที่เกิดจากนางศรีไลชื่อว่าคัชเนก และคัชจันทร์ครับ ซึ่งเป็นโอรสที่เกิดจากนางสีดาได้โตเป็นหนุ่มทั้งคู่ครับ ก็คิดถึงท้าวคันธนามพระบิดา จึงล่ำลาพระมารดาออกติดตามหาพระบิดาครับ จนมาถึงเมืองตักศิลาครับ จึงได้รบกับเจ้าเมืองและก็ชนะครับ แล้วก็ได้ไม้เท้าวิเศษกลับคืนมาครับ จึงใช้ไม้เท้าชี้แท่งหินให้พระบิดาคันธนามฟื้นคืนมาครับ แล้วก็ยกเมืองตักศิลาให้พระบิดาปกครอง พร้อมกับทูลเชิญพระมารดาของทั้งสองพระองค์ มาอยู่ที่เมืองตักศิลานี้ด้วยครับ แล้วโอรสทั้งสองก็ขอลาพระบิดาและพระมารดาเดินทางกลับเมืองจำปากนครของตนเองต่อไปครับ เมื่อกลับมาถึงเมืองแล้ว โอรสทั้งสองก็เกิดทะเลาะกันครับ เพื่อแย่งชิงไม้เท้าวิเศษนั้น ซึ่งพระโอรสทั้งสองนี้มีอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์มากครับ หากรบพุ่งกันจะบรรลัยวอดวายและสะเทือนไปถึงพรหมโลกเลยทีเดียวครับ จนพระอินทร์ผู้เป็นปู่ครับได้สั่งให้พญาแถน ส่งลมกระดิ่งหลวงครับ ลงมาห้ามทัพครับ พญาแถนเล็งเห็นว่าท้าวคัชเนกสิ้นบุญแล้ว จึงบันดาลลมมีดแถครับก็คือมีดโกนนะครับ ไปยังกองทัพของสองพี่น้องนั้นครับ ลมมีดแถฟันท้าวคัชเนกสิ้นชีวิตตกลงบนแผ่นดินครับ ร่างท้าวคัชเนกกลายเป็นภูเขาชื่อว่า ภูจอมศรีเป็นภูเขาอยู่กลางเมืองหลวงพระบางครับ ในประเทศลาวครับในปัจจุบันครับ ส่วนศีรษะ ตกลงดินครับกลายเป็นพญานาค ส่วนเลือดที่ตกลงมาเป็นก้อนสีแดงเรียกว่าภูครั่งครับ ร่างกายส่วนหนึ่งตกลงมากระทบแผ่นดินเป็นหลุมใหญ่ในหุบเขาครับ ภายหลังครับกลายเป็นเมืองเรียกว่าเมืองหลมครับ ซึ่งก็คืออำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ในเขตประเทศไทยครับ ส่วนท้าวคัชจันทร์ครับได้ทำการต่อสู้จนเอาชนะลมนั้นได้ จึงได้รับการอภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าจักรพรรดิครับ ขึ้นครองเมืองจำปากนครอย่างสงบสุข จวบจนสิ้นอายุขัยครับ ครับเรื่องราวของนิทานพื้นบ้านท้าวคันธนามครับก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ จากนิทานดังกล่าวนี้ได้ปรากฏ ภูมิบ้านนามเมืองและสถานที่ต่างๆที่มีความสัมพันธ์สอดคล้องกันครับได้ยังปรากฏอยู่ในปัจจุบันดังนี้ครับ ทุ่งนาข้าวของสาวทึนทึกมารดาของท้าวคันธนามก็คือทุ่งกุลาร้องไห้ครับของประเทศไทยในปัจจุบันครับ หมู่บ้านช้างอยู่ที่บ้านตากลางครับตำบลกระโพอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ครับที่ยังมีการเลี้ยงช้างกันอยู่ เมืองศรีสาเกตครับก็คือเมืองหนึ่งในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดครับของประเทศไทยในปัจจุบัน ซึ่งมีการเรียกขานอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองสาเกตนครครับ เมืองขวางทบุรีครับก็เป็นเมืองร้างเมืองหนึ่งในบริเวณที่เรียกว่าดงพญาไฟ คือดงพญาเย็น ในเขตจังหวัดนครราชสีมาครับ ของประเทศไทยในปัจจุบันครับ ดงพญาไฟครับซึ่งเปลี่ยนชื่อมาเป็นดงพญาเย็น ในสมัยรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดการเดินรถไฟครับสายกรุงเทพนครราชสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2443 ครับ ขณะที่เสด็จกลับทางรถไฟผ่านดงพญาไฟ ทรงมีพระราชดำรัสให้เปลี่ยนชื่อดงพญาไฟเป็นดงพญาเย็นเพื่อความเป็นสิริมงคล และความร่มเย็นเป็นสุขอาณาประชาราษฎร์เนื่องจากชื่อดงพญาไฟฟังดูน่ากลัวครับ ป่าหิมพานต์ครับในนิทานน่าจะหมายถึงป่ารกทึบมีช้างป่าอาศัยอยู่จำนวนมาก สันนิษฐานว่าครับน่าจะเป็นป่าเขตทางเขมรต่ำในประเทศกัมพูชาครับ อันเป็นสถานที่ล่าช้างของพรานช้างในอดีตครับ เมืองอินทปถาครับก็คือกรุงพนมเปญในประเทศกัมพูชาปัจจุบันนั่นเองครับ เมืองจำปากนาคบุรีก็คือนครจำปาสักครับในประเทศสปป.ลาวในปัจจุบันครับ โบราณสถานกู่คันธนามครับแห่งหมู่บ้านคันธนาม ตำบลยางคำอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ก็ยังมีหลักฐานให้เห็นและทำการศึกษาค้นคว้าอย่างเป็นรูปธรรมได้ครับ เมืองตักศิลาคือเมืองหนึ่งในเขตจังหวัดขอนแก่นและมหาสารคามของประเทศไทยครับ ในปัจจุบันนี้ถ้าเอ่ยถึงตักศิลานครคนส่วนใหญ่หมายถึงจังหวัดมหาสารคามซึ่งตั้งอยู่ในศูนย์กลางของภาคอีสานที่เรียกว่า สะดืออีสานจึงเป็นเมืองแห่งการศึกษา มีปราชญ์และสถานศึกษาอยู่มากมายครับ พระธาตุสีดาครับ ปัจจุบันยังปรากฏให้เห็นอยู่นั้นตั้งอยู่ที่ บ้านด่านตำบลด่านอำเภอราศีสไลยครับ จังหวัดศรีสะเกษ สันนิษฐานว่าท้าวคันธนามและนางสีดาพระมเหสีครับได้สร้างไว้ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเพื่ออุทิศบุญกุศลให้พระมารดาครับ และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังเป็นอนุสรณ์ว่า มารดาของท่านเกิดที่นั่นและท้าวคันธนามก็คลอดที่นั่นด้วยครับ โดยตั้งชื่อเมืองตรงนั้นว่าเมืองศรีดาจำปาพันธ์ โดยในอดีตครับบ้านด่านขึ้นกับจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วเปลี่ยนมาขึ้นกับจังหวัดศรีสะเกษในภายหลังครับ ครับ นั่นคือทั้งหมดของท้าวคันธรรมครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากชอบ